วันนี้วันที่ เออบอแมนเอาน้อยน้ำอยู่บอก หนึ่งเมษาเด้อ รู้ว่าบ่เกิดนี่ดอก อีหลี หนึ่งคือเก่าเด้อ เราไม่ได้บอกทีละตัวเหมือนเดิมเนาะ นะคะเราไม่ได้บอกทีละตัวเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ เราต้องททีนี้เราต้องบอกทีละตัว มันถึงเลขมันถึงจะแบบว่าขัง นะคะเลขมันจีแห่งจีขังเฮา น้องพอสวยมากขอบคุณนะคะ น้องพอสวยเหมือนเดิมเลยขอบคุณนะคะ อืม หนึ่งเมษายนนะ หนึ่ง ล้านเปอร์นะทุกคนนะ เด่นหนึ่งเด้อวันนี้เขาใส่ไปทีหนึ่งเลย ถ้าไม่ชอบตัวที่ปอให้ก็ไปใส่หนึ่ง ตัวอื่นก็ได้ อืม เออไปใส่หนึ่งตัวอื่นก็ได้ นะคะ โอเคไหมเห็นถ้วยรางวัลไหมไปเตะบอลได้ พี่เขาเตะบอลได้แล้วพี่ก็เลยให้ นะคะห้าร้อยกว่าคนเตรียมแคปหนึ่งนะ สิบหาบอก ใส่ตัวนี้เลยแต่ว่าถ้างวดนี้ฟังฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเล่าอะไรให้ฟังก่อน งวดนี้ เลขเก้าเด้อค่ะ อาจจะขึ้นบน ความคิดของปอนะ เลขเก้าอาจจะขึ้นบนแต่ล่างนี่ แปดจะยังคงเหลืออยู่เด้อ ล่างนี่แปดจะยังคงเหลืออยู่แต่เก้าอาจจะขึ้นบน เด้อ เฮาหาตัวใส่เอา แล้วหนูให้ หนูให้ตัวนี้ไปแล้วก็ อืม ไปแปลเอาก็ได้หนูให้ตัวหางเดียวเมื่อนี้ หนูให้รัฐบาลหางเดียว รัฐบาลเด้อหนึ่งเมษา เอาแคปหน้าจอทีนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูใหญ่ขวดน้ำก่อน หกร้อยคนดู มักชอบซื้อนะ ไม่ชอบผ่านได้เลย สี่กับห้าล่างสี่กับห้าใช่ไหมเพราะว่าแปดยังเหลือ แปดนี่ สีมีอยู่ แปดสามแปดสี่แปดห้า แปดเด้อหนึ่งนี่เอาหนึ่งนี่เข้าใส่ก้อนนี่เดี๋ยวหนูแคปหน้าจอให้แคปละ สองเก้าสอง ฮะเลขเลขอืมเลขบนน่ะ ให้ไป ให้ไปเน้นเออเลขเก้าสนุกให้เลขเก้าอ่ะไปเน้นที่บน นะคะแต่ว่าถามว่าซื้อบนล่างนั้นไหมซื้อบนล่างนั่นแหละ แต่ว่าให้ไปเน้นที่บน จับใส่ใช่ไหมแปดสี่แปดห้า แปดหนูว่ายังมีลางลางนี่ยังว่ามีเสื้อหนูบอก หนูว่าแปด ลางนี่ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเขาสิเป็นแปดยังแค่นั้นเอง นะคะอ่ะ พร้อมแล้วกดเลขหนึ่งให้ปอหน่อย เดี๋ยวให้แคปหน้าจอ นะคะสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายน แปดสามก็คือค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าหนึ่งกับตัวนี้มาแห้ง มาแรงจริง อย่าถิ่มเด้อ ข้าสันจิบอ หนูว่า ความคิดของหนูเด้อ หนูว่าบ่น่าจะเกิดนะ บ่น่าจะเกิดตัวนี้หรือว่าบ่น่าจะเกิดถ้าบ่ออกงวดนี้เด้อ บ่น่าจะเกิดสามงวด เลขตัวนี้ต้องออก แต่หนึ่ง อยากให้ทุกคนตามหรือติดไว้ ไม่ต้องเชื่อปอนะแต่สังเกตเอา ปอนี่จะเป็นปอปอปอฟังก่อนเด้ออย่าฝ้าวแคปอย่าฝ้าวรีบ ปอนี่จะเป็นคนที่มาสังเกต ปอก็ทำ step นี้นานแล้วนะปอทำ step นี้ตั้งแต่สี่ปีขึ้นหลัง เลขรัฐบาลแล้ว ปอจะตามจนกว่าจะออกแล้วค่อยเปลี่ยน ตัวเลข เล่นให้มีสติ อย่าเล่นแบบซะไปเรื่อยๆอย่าเล่นอย่าเล่นแบบนั้น ข้าสันสีบอข้าสันสีบอได้เงินคืน สำหรับคนที่มาเล่นซะซ่าใหญ่ๆบนจับสามใส่เก้าของน้องปอด ใช่ไหม อืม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 ลองดูลองดูหกร้อยหกสิบคนกดหนึ่งนะ โอเคแล้วนะอันนี้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจแล้วแล้วก็ ถ้าว่าผู้ใดบ่เข้าใจหรือว่าบ่นั่นจังซี่ให้ฟัง เพราะว่าปอมีประสบการณ์ทั้ง สื่อเลขสื่ออย่างสิปอสิบอกทุกคนฟังได้ ตามตัวไหนคะน้องปอจะนี่ละตัวนี้ละ ตัวสีไห้นี่ละ ตัวสีไห้นี่ละตามเบิ้งหนูว่าบ่เกินสามงวดออกแท้ถ้ามันบ่ซนเฮางวดนี้เลยเด้ ถ้ามันไม่ซนเรางวดนี้เลยปึ้งใส่เลยจังสิ งวดนี้งวดงวดมือมือว่านนี้มันบอกสิบแปดซื้อ อืมถ้าออกสิบแปดนี่หนูดิ จึงเลยอะ กดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอลุยต่อค่ะลูกหนูลุยอยู่หนูลุยอยู่แล้วได้แม่แต่ว่าหมู่บ้านนี่หนูแบบ หนูเฟลตรงที่ว่าหนูไปตัดออกเห็นยังสิเดี แมนตีวสันแมนแมน ปังปังแคปหน้าจอ เห็นไปแม่แม่เห็นไป เขาต้องบอกกันแบบนี้ที่นี่นะอย่าไปปล่อยเป็นสุด เห็นยัง <laughs> เห็นไป ยายเห็นไป อืมน่ะหนูคือเถ่า พี่ให้แปดสามเก้าพอแม่นบอกหนูว่าเก่ามากดิ หนูว่าเก่ากับหนึ่งมาก หนูว่าหนึ่งโอกาสที่จะมาสูงเก้านี่ บ่แน่ หนูบอกเลย มาบอ มาซื้อเอาหนูว่าถ้าบอออกหรือว่าบอชนเฮางวดนี้ตึ้มเลยนี่ ตามไปอีกจักสามงวดจักสองงวดก็เป็นสามงวดละกับงวดนี้ก็สิเป็นสามงวดพอดี ลองลองตามหรือลองนำเบิงเด้อ อย่ามาเสือหนูแต่ว่า หนูเฮ็ดสเต็ปนี้โดนแล้วไหมคะลองลองเบิงหนูว่ามันโอกาส อัดค่ะอัดหนูก็หนูก็อัดหนูอยากได้ขึ้นเป็นหมายถึงว่างวดที่แล้วหนูไม่ได้เสียอะไรเยอะนะเพราะว่าหนูรู้ว่า อืม เพราะว่าหนูรู้ว่าถ้าว่าหนูบ่เคยถือเลขสามงวดติดหมายถึงถูกถูกจังๆอะนะคะสามงวดติดหนูไม่เคยถูก อืมหนูว่าอัดดอก อย่าถิ่มเด้อหนูเตือนไว้ก่อนว่าอย่าถิ่มหนูว่าบ่น่าจะเกินดอก ชอบมากค่ะไปซื้อโหลดถามเลยว่าแบบ อืม ว่าแบบใด มานี่ถามว่า ขายไป <laughs> ถามว่าขายไป สิเขาก็ถามเขาก็ถามซื้อโหลด หนูว่าน่าจะบ่เกิดถ้างวดนี้ไม่มา ตามไปอีกสองงวด หนูว่าบ่เกินนี่ดอก มันต้องต่ำละ ทุ่มเลขตัวนี้ล่ะเจ็บขาขาอุ้ยบ่เป็นหยัง หนูน่ะเห็นบอหนูบอกในไลฟ์สดหนูบอกว่าจังได้เก่ากับบ่มา หนูบอกในไลฟ์สดเด้หนูบอกว่าเป็นหยังหนูก็ให้เก่าหนึ่งอยู่เพราะว่าหนูคิดว่า ถ้าเก่าหนึ่งบ่มางวดนี้งวดงวดสิมานี่อาจจะมา <coughs> เลขเก้าหนึ่งอาจจะมา หนูเห็นคิดว่ามันจะออกงวดที่แล้วงวดหมู่บ้านนี่ หนูคิดเด้ อย่าว่าเลข